อ่ะเรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยว บนสะพานเลยวันนี้เราจะขึ้นบนสะพานเลย แต่เขาบอกว่า อากาศนี่หนาวจริงเย็นพอออกมาจากข้างนอกอาคาร เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งออกมานอกอาคารเย็นเย็นมากเลย นี่นักท่องเที่ยวเราก็ยืน action นะ โอ้โห นี่เรืออะไรนะไป ฮะ Queen Mary นี่คือเรือรบ Queen Mary โอ้โชคดีขนาดปกติจะไม่ค่อยมาจอดในช่วงนี้ นู่น ลอนดอนบริดจ์ มันก็อยู่ข้างๆกับทาวเวอร์บริดจ์ เป็น castle เดี๋ยวเราเข้าไปให้ดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เดินแถวรอบนอกดูก่อน มาดูเรือรบ
هذه مدمرة بريطانية. والله في ناس، ها، في ناس داخل يشوفون هذه شو انت شو.
หนาวที่ท่าหนาว <laughs> มาช่วงหนาวก็ต้องหนาวธรรมดา เป็นธรรมดากี่องศา5 องศา เนี่ยใจจริงอยากจะขึ้นเรือเรือรบ มันหัวละ29 ปอนด์ต่อคนเนี่ย หัวละ29 ปอนด์ต่อคน แล้วมันก็จะบอกรายละเอียดว่ามันไปประเทศไหนมาบ้างแต่ละประเทศ เขาก็ไปหลายประเทศนะ
ใช่
แถวเอเชียก็มีแต่เสียดายไม่ได้ขึ้น เอาไว้โอกาสหน้าก็ขึ้นก็แล้วกัน ครั้งนี้คงไม่ได้ขึ้น ไม่มีตังค์หัวละ29 ปอนด์แต่จริงๆก็ไม่แพงนะ ขึ้นจากครั้งนึงไม่แพงหรอก หัว29 ปอนด์ กี่องศานะ25 5 องศา ตอนนี้อากาศ 5 องศา แถวลอนดอนบริดจ์
ทาวเวอร์บริดจ์
เออทาวเวอร์บริดจ์ นี่ก็เราก็ มาตรง <coughs> ลานกว้างๆตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศไง เป็นออฟฟิศก็ ทำงานบริษัทกัน ตรงนี้เป็นลานนะลานโล่งๆเลย กลิ้งตีลังกาเล่นได้สบายเลย <laughs> เออเป็นลานโล่งแล้วก็สะอาดมากเคยนอนอยู่ครั้งหนึ่งตอนมาใหม่ๆนอนเล่นเลยนะเออมันจะสะอาดดีดูนักท่องเที่ยวเราน้อยมาก เออ นักท่องเที่ยวน้อย พอนักท่องเที่ยวน้อยเราก็โอ้สบายใจนะเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเราสบายอ่ะ เราไม่ต้องเดินชนใคร ไม่ต้องมีใครมาชนเรา ในระหว่างที่เราเดินอยู่เนี่ย จะถ่ายรูปยังไงก็ได้สบายใจเลยอะ นี่360องศา ถ่ายเข้าไป <laughs> เอาอัดให้เต็มเฟรมไปเลย นี่ก็ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าข้างบนจะเป็น <coughs> เป็นอีกลานหนึ่งไงแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเล่น มันจะมีต้องบอกสอง step ไง แล้วก็ขึ้นไปข้างบน นี่ข้างบนก็จะมองลงมาข้างล่างมันจะสวยกว่าไงเห็นน้ำเห็นสะพานชัดเจนถ่ายรูปหรือว่าเป็นจุดเช็คอินก็ได้จุดเช็คอิน เนี่ยชอบอาคารเนี้ยมันเป็นออฟฟิศที่สวยอะ นี่เราอยู่ข้างบนอยู่นะตอนนี้เรายังเดินอยู่ข้างบนอยู่ เนี่ยมองไปข้างล่างจะเป็นเห็นสะพานซัมเมอร์บีช ขอบอกเลยว่าอากาศนี่เย็นมาก แต่อากาศนี่มันก็ท้าทายให้เราแบบ ความสวยเนาะ ความสวยก็ทำให้เราท้าทายความหนาวอะเราก็เลย ขึ้นมาเลย มาถ่าย <laughs> นี่รูปสี่เหลี่ยม ผลักสิโอ้โหผลักไม่รอด <laughs> มาช่วยกันผลักไม่เอาต้องผลักคนเดียว มันเป็นหินไงหินเขาตั้งไว้เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยเผื่อบางคนชอบแบบของแปลกๆมาถ่ายเล่นกันอะไรเงี้ย นี่ มันเป็นช่องแก๊ปพอดีเลยระหว่างตึกสองตึกคู่กัน นี่ดูตึกดูอาคาร บ้านเราเรียกอาคารพาณิชย์ป่ะเป็นออฟฟิศเป็นอะไรพวกนั้นอะเวลาก็ทำงานทำออฟฟิศก็ทำข้างบนเวลาเขาเลิกงานมีคนเต็มไปหมดเลย นี่ก็มองอีกมุมหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง ดูตึกเขาเป็นครึ่งเป็นวงกลมอะเนาะ ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมก็ตั้งสง่าตาเดินช่วยเดินมาเดินไม่รู้เรื่องชนตุ้มนะแขนขาหักอะ นี่กลมบ้องเลยหินอ่อนน่าจะเป็นหินอ่อนอะลูกกลมบ้องเหมือนฟุตบอลเลยผลักก็ผลักไม่ไปมันแข็งมันแน่นเพราะมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไงโอ้ยเย็น ดูคนไม่มีคนเลยนะโล่งเลยอะเพราะเรามาตรงกับช่วงบ่ายสองบ่ายสามไงคนมันเลยน้อย เดินไปเรื่อยๆชมบรรยากาศชมกับความหนาว โอ้โห อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับแผนที่เนาะแต่ก็สร้างเป็นมนูนไง แผนที่เขา โอ้โห ยังมีคนมาถ่ายอีกเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นบนสะพาน แล้วก็ไปถ่าย castle นู่น นักท่องเที่ยว แดดส่องมาก แดดนี่ไม่ร้อนนะ <laughs> ก่อนขึ้นสะพานก็เอาสักช็อตหนึ่งนะเฮ้ยเห็นสะพานเลยสุดยอดช็อตนี้สุดยอดสวยจริงๆ
ทุกคนมาดูนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นที่ วัด ฤดูกาลของที่นี่นะฮะ ก็วิธี simple simple เราก็จะใช้แสงในการตกกระทบนะฮะ อย่างช่วงนี้เป็นช่วงเดือน February นะครับ ช่วง กลางเดือน 11 แสงก็จะตกกระทบอยู่ที่ 12 นาฬิกานะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ใกล้สะพานมากสุดแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปบนสะพาน อยู่ใกล้มากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสะพานแล้ว อ๋อไปตอนนี้เราก็เดินขึ้นสะพาน ทางขึ้นที่สะพานก็จะเป็นแบบนี้แคบๆสูงสองทางก็สวนกันชนกันก็มี <laughs> โอ้เราได้ขึ้นไปแล้วหนาวก็หนาวเสียงสั่นไปหมดเลยโอ้ขึ้นมาแล้วดูความสวยงามเป็นยังไงบ้างมาดูกันนี่ นี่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 ข้างบนนี่ได้จับได้แตะได้ต้องแล้วนี่ Tower Bridge มาแล้วนี่บนสะพานนี่บนสะพานโอ้โหแดดส่องสวยอะ ขายออกสีทองเลยอะ ความสวยความงามนี่ไม่ต้องพูดถึงโอ้โหสุดยอดอะนี่คือบนสะพานนะ บนสะพาน โอ้หนาวก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันหนาวจริงๆอะมันอยู่มันออกตากอากาศมันนานเกินไงมันนานเกินไป5 องศาก็จริงแต่นานมาก
เดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปแล้วก็ไปเที่ยวตรงนู้น Castle
สวยไหมนู่นตรงหน้านู่นก็เป็น tower เป็นอาคาร
เราอยู่บนสะพานตรงนี้อยู่บนสะพาน โอ้สูงมากเลยสะพานนี่สูงมาก
เรือหาปลา ไม่ใช่หาปลา เอาละ bye bye ได้กี่ตัว น่าจะได้สัก2-3 ตัวแล้วนะ เราเล่นไม่ใช่เรือหาปลาหรอก
ไปไหนอะ
นี่ก็มองไป บนสะพานนั่นนะเห็นปะเป็นสกายวอล์กอ่ะเดินเป็นกระจกอ่ะถ้าใครท้าทายความสูงอ่ะขึ้นไปเลย <laughs> แต่เราไม่กล้าขึ้นเรากลัวตก มองลงมาข้างล่างเนี่ยเห็นคนเท่าตัวเท่ามดอ่ะ <laughs> เราไม่กล้าขึ้นแต่มันสูงจริงเนี่ยดูเดี๋ยวดูใหม่ ดู เนี่ยมันเป็น สะพานกระจกไงถ้าเราขึ้นไปเราเสียตังค์นะไม่ใช่ขึ้นฟรีนะเสียตังค์หัวหนึ่งก็ตกประมาณ20กว่าปอนด์อ่ะดูว่ามันสูงขนาดไหนอ่ะโอ้โหนี่ก็น่าถ่ายข้างๆอ่ะ สุดกล้องเลยอ่ะโอ้โห เย็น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  แต่ก็อยากขึ้นนะ ขึ้นไปเลย20กว่าปอนด์26ปอนด์มั้งจำไม่ได้ เดี๋ยวจะมีป้ายบอกอยู่ ประมาณ26ปอนด์อะถ้าใครอยากขึ้นไปอะมันสูงสูงจริง เหมือนกับสกายวอล์กบ้านเราอะ โอ้โห ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งหนาวเขาเรียกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว นี่มองไปแล้ว นี่ดูอีกที ดูด้วยความสะใจ ดูด้วยความสะใจ โอ้โห ดูไปเฉยๆงั้นนะจะไม่กล้าขึ้นเรากลัว กลัว เดินไปดีกว่า นี่ป้ายราคามันบอกแล้ว ดูเอา ถ้าใครอยากขึ้นก็ดูเอา แต่เราไม่ขึ้นคนหนึ่งแล้วกลัว แต่ถ้าใครมาสักครั้งหนึ่งขึ้นก็ดีนะ มันอย่างน้อยก็เป็น ที่ระลึกของความหวาดเสียว โอ้โห แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ หามุมหาเหลี่ยมหาอะไรถ่ายรูปไป ความสว่าง นี่เราอยู่ปลายสะพานแล้วนะเนี่ยเดินมาบริเวณปลายสะพานแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราก็จบเท่านี้แหละ พอจบมาหลายครั้งแล้ว พอเดินผ่านทีไรก็ต้องถ่ายทุกที เพราะว่ามันสวย เนาะโอเคเนาะยังไงเดี๋ยวเจอกัน EP 2เดี๋ยวเราเข้าไปใน castle กัน โอเคเนาะ bye bye